สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้ก็กลับมาที่การแปลเนื้อหาของหนังสือ Conversation with God Book 4 หรือสนทนากับพระเจ้าเล่มที่ 4 ซึ่งอันนี้นะครับเป็นผมแปลขึ้นมาเอง โดยใช้ต้นฉบับจากภาษาอังกฤษนะครับ เนื่องจากภาษาไทยยังไม่มีจำหน่าย เอาละครับ มาฟังกันเลย บทที่ 12 การไร้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ต่างกันมาก ระหว่างสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงกับมนุษย์ ผมเข้าใจว่าเมื่อเราได้รับรู้เรื่องที่ชีวิตคือประสบการณ์อันเป็นนิจนิรันดร์ส่งผลให้ความรุนแรงถูกมองว่าไม่จำเป็น บางทีถ้าพอมีวิธีปฏิบัติที่มากขึ้น จะทำให้เกิดการลดหรือถึงขั้นขจัดความรุนแรงให้หายไปสิ้นเชิงจากเหล่ามนุษย์เลยก็ได้ เราพยายามโน้มน้าวให้สมาชิกในเผ่าพันธุ์หลายพันปี เพื่อที่จะบอกว่าชีวิตคือความเป็นนิรันดร์ แม้ว่าแนวคิดนี้จะได้รับการยอมรับจากหลายๆคนบ้าง แต่ความรุนแรงกลับไม่ลดลงอย่างมีนัยยะเลยนะครับ งั้นนี่ก็เป็นวิธีปฏิบัติเพื่อขจัดความรุนแรง ทำได้ง่ายๆ แค่เปลี่ยนความเชื่อที่ฝังลึกของมนุษยชาติเกี่ยวกับการแบ่งแยก ใช่ครับ ผมเข้าใจเลยล่ะ เพราะอาจไม่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงจากมิติอื่นเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ต้องทำทั้งหมดก็แค่มองไปรอบๆ ผมสังเกตว่า เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ที่เชื่อในพระเจ้าและผู้คนจำนวนมากบนโลกที่ยังใช้เทววิทยาแบบแบ่งแยก การมองพระเจ้าก็เป็นในแง่ที่เหล่ามนุษย์นั้นอยู่ตรงนี้ ส่วนพระเจ้าก็อยู่ตรงโน้น มันคงจะไม่เป็นไรหากมันเริ่มต้นและสิ้นสุดลงแค่นั้น แต่ปัญหาของเทววิทยาแบบแบ่งแยกก่อให้เกิดจักรวาลแบบแบ่งแยก หมายถึงการเห็นว่าทุกชีวิตกับสรรพสิ่งนั้นล้วนแบ่งแยกกันไปทั้งหมด มันคงไม่น่าเศร้าหากมันเป็นเพียงแค่มุมมอง แต่ปัญหาก็คือจักรวาลแบบแบ่งแยกก็สร้างจิตวิทยาแบบแบ่งแยกขึ้นมา หมายถึงมุมมองทางจิตวิทยาที่ว่าด้วยฉันอยู่ตรงนี้และคนอื่นๆก็อยู่ตรงโน้น มันคงเป็นสิ่งที่เราใช้ชีวิตอยู่กับมันได้หากมันสิ้นสุดลงแค่นั้น แต่ปัญหาก็คือ จิตวิทยาแบบแบ่งแยกก็สร้างสังคมที่แบ่งแยกขึ้นมาอีก หมายถึงวิถีทางสังคมที่แต่ละคนล้วนสนับสนุนให้คนอื่นๆในสังคมมีพฤติกรรมที่แบ่งแยก เพื่อตอบสนองในสิ่งที่เขาต้องการแบบตัวใครตัวมัน เมื่อถึงตรงนี้เราก็เข้าสู่พื้นที่อันตรายเพราะสังคมที่แบ่งแยกนำไปสู่พยาธิวิทยาที่แบ่งแยก พฤติกรรมที่ทำร้ายตัวเองทั้งส่วนตัวและส่วนรวมทำให้เกิดความทุกข์ความขัดแย้งและการเสียชีวิตด้วยมือของตัวเอง มีหลักฐานอยู่มากมายบนโลกของเราตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สำหรับผมมันเหมือนกับ แค่เพียงเทววิทยาแบบแบ่งแยกถูกแทนที่ด้วยเทววิทยาแบบหนึ่งเดียวกันก็จะทำให้พยาธิวิทยาของเราได้รับการรักษาเยียวยา เทววิทยาแบบหนึ่งเดียวกันจะบอกว่า เราแตกต่างจากพระเจ้าแต่ไม่ได้แตกแยกจากพระเจ้าเลย ถึงแม้แต่ละนิ้วมือของเรานั้นแตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ได้แยกออกจากมือซะหน่อย และมือก็เชื่อมต่อไปที่ร่างกายเรานั้นแตกต่างกันแต่เชื่อมต่อเป็นส่วนหนึ่งของกายพระเจ้า พูดได้สมบูรณ์แบบเธอกล่าวมาแบบกระจ่างที่สุด ครับแน่นอนว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดก็มาจากท่านนั่นแหละ ซึ่งบัดนี้เราก็ถูกนำพามาให้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งดังที่เคยทำบทสนทนากับพระเจ้ามาก่อนแล้ว เพื่อที่จะเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดคือหนึ่งเดียวกัน ใช่ นี่เป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตในระดับสูงไม่เพียงแค่เข้าใจแต่มีประสบการณ์ของจริงด้วย พวกเขาไม่เพียงรู้ว่าชีวิตนั้นเป็นอมตะ พวกเขารู้ว่าไม่มีการแบ่งแยกในจักรวาลจากสิ่งหนึ่งสู่อีกสิ่งหนึ่ง การตระหนักรู้ให้ได้คือเสาหลักของวิถีแห่งชีวิตเป็นรากฐานของอารยธรรม สำหรับเรานี่เป็นบันไดขั้นแรกเพื่อการกลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ตื่นขึ้น แต่เราก็ยังไม่แม้จะกระทั่งการก้าวเท้าแรกออกไปเลยหลังจากหลายปีที่ผ่านมาหลายพันปีบนโลกใบนี้ นี่คือก้าวสำคัญอย่างยิ่งยวดที่เธอจำเป็นต้องทำในตอนนี้ อย่าทำให้ตัวเองหดหู่กับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้กำลังใจตัวเองในสิ่งที่จะทำดีกว่านะ ผมหวังหมดใจว่าเราจะทำแบบนี้เพราะชัดเจนว่าการนำแนวคิดนี้มาใช้ในชีวิตจริง จะเป็นจุดเริ่มต้นสู่การสิ้นสุดของสิ่งที่เกิดอยู่บนโลกในตอนนี้ มันจะกลายเป็นการเริ่มสร้างสิ่งใหม่วันใหม่ มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของมนุษยชาติ ผมอยากจะวิ่งไปบอกทุกๆคนว่าการเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่คุณลักษณะของชีวิต แต่ชีวิตต่างหากที่เป็นคุณลักษณะของการเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นสารที่ทรงพลังและเธอก็พูดได้ทรงพลังมาก ครับ นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจในการดำรงอยู่บนโลก ความเข้าใจนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง ชีวิตคือการแสดงตัวของการเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้าคือการแสดงตัวของชีวิต พระเจ้าและชีวิตคือหนึ่งเดียวกัน เราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราไม่สามารถแยกตัวออกมาได้ ดังที่เราเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า มันเป็นวัฏจักรที่ทำลายลงไม่ได้ ความเข้าใจของเธอนั้นเหมือนเช่นสิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ในระดับสูงในมิติอื่น และเธอเองก็ไม่ใช่คนเดียวบนโลกที่กระจ่างในเรื่องนี้ สิ่งที่จำเป็นนั้นได้แก่การที่ผู้มีความเข้าใจในระดับเดียวกันนี้จำเป็นต้องร่วมมือกันเพื่อดำเนินการปลุกเผ่าพันธุ์ให้ตื่นขึ้น แต่ต้องไม่ทำในสเกลใหญ่จนผิดวัตถุประสงค์และไม่มีใครฟังพวกเขาสินะครับ ดีนะที่เธอกลับมาเรื่องนี้อีก มันจะผิดวัตถุประสงค์จริง หากเธอวางตัวเองให้ออกห่างจากคนที่เธอรู้จัก และตัดสินใจว่างานของเธอคือการออกไปบอกคนอื่นๆในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ ภารกิจของเธอคือการบอกผู้อื่นในสิ่งที่พวกเขารู้อยู่แล้ว และพวกเขาอาจจะแค่ไม่รู้ในสิ่งที่ตัวเองรู้ นี่คือการแบ่งปันที่นุ่มนวล การปลุกให้ตื่นอย่างนุ่มนวล ไม่ใช่การทำให้ตกใจ จนสิ่งที่ทุกคนต้องการทำคือกลับไปนอนหลับดังเดิม โอเคครับ ผมเห็นว่าการเปลี่ยนในเรื่องนี้เป็นรอยต่อของการตัดสินใจหนึ่งเดียวที่เคยพูดไว้ก่อนหน้า มันจะนำมาซึ่งวิถีใหม่ของการใช้ชีวิตบนโลก มันทำให้ผมตื่นเต้น ความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นน่าตื่นเต้นมากสำหรับผม แต่ผมก็ยังพยายามทำความเข้าใจว่ามีอีกหนึ่งหรือสองวิธีที่เราควรเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตประจำวันอีกไหม เอาเป็นวิธีปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ได้เป็นกิจวัตรประจำวัน แบบที่สิ่งมีชีวิตผู้วิวัฒน์ระดับสูงแนะนำให้เราทำ ฉันจะให้รายการที่ต้องทำแก่เธอก็แล้วกัน ขอความกรุณาด้วยครับ เอาละครับ จบบทที่ 12 แล้วนะครับ กลับมาติดตามบทที่ 13 ใหม่ในเร็ววันนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับองค์ความรู้ใหม่ๆ และกลับมารับฟังสนทนากับพระเจ้าได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ